สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี ครับ
Waarom heb je dat erbij gedaan?
ไก่
Nee, dat.
นั่นแหละเนื้อไก่ชิมด้วยลูก
Come on.
Toch lekker?
เออ
Ik wil in de bol.
Varkensoor.
Ik wil in de bol.
สองพ่อลูกกินก๋วยเตี๋ยวกันวัน นี้
Waar jullie dat hebben?
อืมดูชามโบ้จัมโบ้ของป๊าป๊าชิมหน่อยสิ ใส่พริกนิดๆนะคะ แต่พริกที่นี่เผ็ดนะ
No, no, no. Is dat pikant?
เผ็ดไหม
Pikant.
ของยูไม่เผ็ด
<laughs> Pikant.
โอ้โหดูจัมโบ้
Dambo, dambo.
ลูกชิ้น ดูจัมโบ้นะฮะสดแก้หนาวแบบมีแหงทำแบบครั้งเดียวจะได้ไม่ต้องทำบ่อยๆเผ็ดเหรอป๊าป๊าเนาะร้อนเอาช้าๆดิลองชิมดิลูกอันซ้ามันเม็ดดีเนื้อไก่นะกับเส้นนะลูกพันใส่กันฮะจะกินแต่ลูกชิ้นฝรั่งน้อยเออก็เอาไก่ใส่ด้วยเนื้อไก่เปื่อยๆอร่อยลูกเป่าเป่าเป่าร้อน <laughs> โอ้ยขากลายเดี๋ยวสองพ่อลูกอ่านี่แหละชีวิตบ้านนี้ก๋วยเตี๋ยวนี้ก็สบายนะคะดีไม่ดีพรุ่งนี้ยังได้อีกถ้วยหนึ่งคนละถ้วย <laughs> อืมอากาศร้อนๆดูสีหน้าเห็นตอนไก่กินด้วยลูกกินด้วยลองชิมเมื่อกี้
Dat is, ik heb het net gedaan, gewoon
เนี่ยซ้ำอ่ะกินซ้ำอ่ะพันใส่กับเส้นด้วย
gewoon de ballen.
จะเอาแต่ลูกชิ้นเจ้านี้
Ja, alleen de ballen.
กินให้หมดทำแล้วอ่ะเดี๋ยวจะให้อดโอเคดูป๊าป๊าดินะผักก็เป็นครึ่งกะละมังเส้นอีกค่อนซองไม่บ่นว่าชามเล็กเลยนะคะเพราะวันนี้กลับมาบอกให้กินตั้งแต่กลางวันแล้วบอกว่ารอกินพร้อมลูก <laughs> ไม่บ่นเลยเพราะอันเนี้ยแบบทุกครั้งยังไม่ทำเยอะขนาดนี้จัมโบ้รสชาติโอเคป๊าป๊าแอนเผ็ด
Mm,
สมาร์ทกูดนี่
Oké.
โอเคพะนะ
Oké.
แซ่บบ่อาชีบีบ
Thank you.
โอ้ย
Thank you.
Zeer lekker.
ทักหลายเลยพ่อลูกวันนี้เด็กเส้นกันทั้งบ้านนะคะ